สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกๆท่าน มีอ้อยเองนะคะ วันนี้มีอ้อยมีเมนูอาหารเจมานำเสนอ เป็นเมนูเจสามอย่างที่อยู่ในคลิปเดียวกัน ซึ่งมีข้าวโพดทอดเจ เผือกผสมถั่วลิสงทอดเจ และเต้าหู้ทอดนะคะ ซึ่งทานกับน้ำจิ้มรสเข้มข้น ถ้าหากท่านผู้ชมกำลังทานเจ และชอบหรือสนใจเมนูทั้งสามอย่างที่มีอ้อยนำมาเสนอ และอยากลองทำทานเองท่านผู้ชมสามารถทำตามมีอ้อยได้เลยค่ะ ไปดูกันนะคะว่ามีวัตถุดิบและส่วนผสมอะไรกันบ้าง มีแป้งข้าวเจ้า หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม แป้งสาลีอเนกประสงค์ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม เต้าหู้ สิบ ชิ้น มีอ้อยหั่นเป็นสามเหลี่ยมนะคะ จะได้ทั้งหมด ยี่สิบ ชิ้น น้ำปูนใส สามร้อยหกสิบ กรัม เมล็ดข้าวโพดดิบ สองร้อย กรัม เผือกขูดเป็นเส้น สองร้อย กรัม ถั่วลิสงต้มสุก หนึ่งร้อย กรัม ผงฟู สอง ช้อนชาครึ่ง น้ำตาลทราย สอง ช้อนโต๊ะ พริกไทยป่น หนึ่ง ช้อนโต๊ะ เกลือ หนึ่ง ช้อนชา น้ำตาลทรายแดง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กรัม น้ำตาลปี๊บ หนึ่งร้อยสามสิบ กรัม น้ำมะขามเปียกเข้มข้น หนึ่งร้อยหกสิบ กรัม ถั่วลิสงคั่วป่น หนึ่งร้อย กรัม น้ำสะอาด ห้า ช้อนโต๊ะ พริกไทยป่นแล้วแต่ชอบนะคะ และเกลือป่น สอง ช้อนชา ส่วนผสมและอัตราส่วนต่างๆ สามารถดูที่ใต้คลิปได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ ขั้นตอนต่อไปมีอ้อยจะไปทำน้ำจิ้มนะคะ โดยการเทน้ำสะอาด ห้า ช้อนโต๊ะลงไปในหม้อ มีอ้อยเปิดไฟกลางค่อนข้างอ่อน เติมน้ำตาลทรายแดง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กรัม น้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลปี๊บ หนึ่งร้อยสามสิบ กรัม คนส่วนผสมให้เข้ากัน จนกว่าน้ำตาลทรายและน้ำตาลปี๊บละลายดีค่ะ ในสูตรนี้นะคะ มีอ้อยจะใช้ทั้งน้ำตาลทรายและน้ำตาลปี๊บผสมผสานกันนะคะ เพื่อให้ส่วนผสมออกมามีความหวานที่ลงตัว ไม่หวานแหลมจนเกินไปจากน้ำตาลทราย เมื่อมีอ้อยคนส่วนผสมจนน้ำตาลทรายและน้ำตาลปี๊บละลายดี มีอ้อยเติมน้ำมะขามเปียกเข้มข้น หนึ่งร้อยหกสิบ กรัมลงไปค่ะ และคนส่วนผสมให้เข้ากันในช่วงนี้มีอ้อยยังใช้ไฟกลางค่อนข้างอ่อนอยู่นะคะ ถ้าหากท่านผู้ชมคิดว่าไฟมันแรงเกินไปสำหรับท่านผู้ชมนะคะ สามารถปรับเป็นไฟอ่อนได้ค่ะ ในระหว่างนี้นะคะ ท่านผู้ชมสามารถเติมเกลือได้เลยนะคะ แล้วก็คนส่วนผสมไปเรื่อยๆ จนกว่าส่วนผสมเข้างวดเล็กน้อยนะคะ แต่มีอ้อยจะเติมช่วงนี้นะคะ หลังจากที่ส่วนผสมเดือดแล้ว มีอ้อยจะเติมเกลือป่น สอง ช้อนชาลงไปนะคะและมีอ้อยจะปรับไฟเป็นไฟอ่อนนะคะ หลังจากนั้นมีอ้อยจะคนส่วนผสมไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าส่วนผสมมีความเข้มข้น และมีความเหนียวเล็กน้อยตามภาพในวิดีโอเลยค่ะ ได้ประมาณนี้แล้วนะคะ มีอ้อยก็จะทำการปิดไฟค่ะ และพักทิ้งไว้ให้เย็น ขั้นตอนต่อไปมีอ้อยจะไปเตรียมส่วนผสมของแป้งนะคะ เทแป้งข้าวเจ้า หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมลงไปในชามผสม แป้งสาลีอเนกประสงค์ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม ผงฟู สองช้อนชาครึ่ง น้ำตาลทรายเกล็ดละเอียด สองช้อนโต๊ะ เกลือป่น หนึ่งช้อนชา พริกไทยป่น หนึ่งช้อนโต๊ะ คนส่วนผสมนะคะทุกอย่างให้เข้ากัน หลังจากนั้นมีอ้อยจะใช้ไม้พายนะคะ ทำให้เป็นหลุมตรงกลาง และเทน้ำปูนใส สามร้อยหกสิบ กรัม มีอ้อยจะแบ่งเทน้ำปูนใสสองครั้งนะคะ หลังจากที่เทน้ำปูนใสหมดแล้ว มีอ้อยจะคนส่วนผสมทุกอย่างนะคะ ให้เข้ากันและเป็นเนื้อเดียวกัน หลังจากนั้นมีอ้อยจะแบ่งส่วนผสมของแป้งนะคะ ออกมาประมาณ สามร้อย กรัม เทลงไปในชามผสมอีกใบหนึ่งนะคะ ให้ท่านผู้ชมกะๆเอาก็ได้ค่ะคือส่วนผสมที่แบ่งออกจะมีจำนวนน้อยกว่าอีกชามหนึ่งเพียงเล็กน้อยเท่านั้นค่ะ และมีอ้อยจะนำส่วนผสมของแป้งที่เหลือที่มีจำนวนน้ำหนักมากกว่าไปผสมกับเผือกนะคะ มีอ้อยจะเติมเนื้อเผือกที่ขูดเป็นเส้น สองร้อย กรัมลงไป ถั่วลิสงต้มสุกนะคะ หนึ่งร้อย กรัม และคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ หลังจากที่คนส่วนผสมจนเข้ากันดีแล้ว พักทิ้งไว้ มีอ้อยจะไปทำส่วนผสมของข้าวโพดต่อนะคะ เติมเมล็ดข้าวโพด สองร้อย กรัมลงไปในส่วนผสมของแป้ง และทำการคนส่วนผสมให้เข้ากัน หลังจากที่คนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วพักทิ้งไว้เช่นกันค่ะ ขั้นตอนต่อไปมีอ้อยไปตั้งกระทะใช้ไฟกลางนะคะ เติมน้ำมันเกือบลิตร มีอ้อยจะใช้ตะเกียบจุ่มลงไปในน้ำมันนะคะ ถ้ามีฟองอากาศขึ้นอยู่บริเวณขอบตะเกียบแสดงว่าน้ำมันพร้อมที่จะทอดแล้วนะคะ มีอ้อยเติมเต้าหู้ที่หั่นเป็นสามเหลี่ยมนะคะ ยี่สิบ ชิ้นลงไป วันนี้มีอ้อยได้เต้าหู้ทอดสำเร็จรูปสี่เหลี่ยมมานะคะ หาเต้าหู้ขาวไม่ได้ค่ะ มีอ้อยจึงตัดเป็นชิ้นสามเหลี่ยมนะคะ และนำมาทอดเพื่อให้เต้าหู้เขามีความสุกสะอาดมากยิ่งขึ้น ท่านผู้ชมสามารถหั่นเต้าหู้ให้ได้ขนาดและรูปลักษณะแบบไหนก็ได้นะคะ ที่ท่านผู้ชมต้องการหรือถนัด มีอ้อยจะกลับเต้าหู้นะคะ หลังจากที่เต้าหู้เริ่มเหลือง มีอ้อยจะกลับด้านเต้าหู้ทุกชิ้นเลยนะคะ จะทำการกลับด้านแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเต้าหู้เขาจะสุกทั่วถึง จนกลายเป็นสีเหลืองทองและมีกลิ่นหอมนะคะ เมื่อเต้าหู้สุกเป็นสีเหลืองทองได้ประมาณนี้แล้วนะคะ MeeOy จะตักขึ้นและพักทิ้งไว้ให้สะเด็ดน้ำมันค่ะต่อไปMeeOyจะไปทอดส่วนผสมของข้าวโพดต่อนะคะ MeeOyจะใช้น้ำมันเดิมนะคะ โดยนำไปกรองเอาเศษเล็กๆออก และเทลงใส่ในกระทะใบเดิมเหมือนกันค่ะ และMeeOyจะทำการคนส่วนผสมของข้าวโพดให้เข้ากันอีกครั้งนะคะ ก่อนจะตักลงไปทอดค่ะ ท่านผู้ชมสามารถใช้ช้อนยาวหรือช้อนทานข้าวนะคะ ตักส่วนผสมของข้าวโพดและหยอดนะคะ ลงไปในกระทะได้เลยค่ะ แต่อย่าตักเยอะจนเกินไปนะคะ เพราะว่าจะทำให้เขาหนาและสุกยากและก็ไม่อร่อยด้วยค่ะMeeOyจะทำการหยอดส่วนผสมลงทอดพร้อมกับพลิกด้านของส่วนผสมนะคะ เพื่อให้ส่วนผสมของข้าวโพดสุกเป็นสีเหลืองทองทั่วชิ้นนะคะในขณะที่ทอดอยู่นะคะ จะมีเศษเล็กๆลอยมาบนผิวน้ำมัน ใช้กระชอนตาถี่ตักขึ้นทิ้งนะคะ และทำการทอดแบบนี้ไปเรื่อยๆจนหมดค่ะ ถ้าชิ้นไหนสุกเหลืองก่อนก็ตักขึ้นพักให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ ในขณะที่MeeOyทอดส่วนผสมของข้าวโพดนะคะ MeeOyยังใช้ไฟกลางอยู่นะคะ ถ้าหากท่านผู้ชมคิดว่าไฟมันแรงเกินไปนะคะ ท่านผู้ชมสามารถปรับไฟเป็นไฟกลางค่อนข้างอ่อนได้ค่ะ หลังจากที่ทอดส่วนผสมของข้าวโพดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ MeeOy จะนำน้ำมันไปกรองอีกครั้งหนึ่งค่ะ และ MeeOy จะคนส่วนผสมของเผือกนะคะ ให้เข้ากันอีกครั้งก่อนนำลงไปทอด เมื่อน้ำมันร้อนพร้อมที่จะทอดแล้วนะคะ ท่านผู้ชมก็สามารถใช้ช้อนตักขึ้นมาทำในลักษณะตามภาพในวิดีโอเลยนะคะ จะตักส่วนผสมและหยอดทอดนะคะ พร้อมกับพลิกด้านนะคะของส่วนผสม เพื่อส่วนผสมของเผือกและถั่วลิสงนะคะเขาสุกทั่วถึงและมีสีเหลืองสวยทั่วชิ้นอย่างสม่ำเสมอจะได้ดูน่ารับประทานนะคะ MeeOy ก็จะทำการตักหยอดทอดแบบนี้นะคะ จนหมดและทอดไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าส่วนผสมสุกเป็นสีเหลืองทองและมีกลิ่นหอม เมื่อทอดส่วนผสมของเผือกและถั่วลิสงสุกสีเหลืองทองได้ประมาณนี้แล้วนะคะ MeeOy จะตักขึ้นพักให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ หลังจากนั้น MeeOy จะไปเตรียมส่วนผสมของน้ำจิ้มที่ MeeOy ได้พักจนเย็นตัวแล้วนะคะ เมื่อน้ำจิ้มเขามีความเย็นตัวแล้วเขาจะมีความเหนียวหนืดและเข้มข้นมากขึ้นนะคะ MeeOy จะเทใส่ชามอีกใบ เพราะว่า MeeOy ต้องการใช้หม้อนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จัดใส่จานพร้อมเสิร์ฟ สูตรนี้นะคะจะมีความกรอบนอกนุ่มใน น้ำจิ้มจะมีรสชาติที่เข้มข้น ในส่วนผสมของน้ำจิ้ม ท่านผู้ชมสามารถเติมถั่วลิสงคั่วป่นหยาบ และพริกแห้งป่นนะคะ ตามใจชอบได้เลยค่ะ MeeOy ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอ MeeOy ตั้งแต่แรกจนจบ หากผิดพลาดประการใด MeeOy ต้องขออภัยด้วยนะคะ ตอนนี้ MeeOy ขอลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ